สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาครับ สูตร1ร้อยมาลัยแล้วก็สูตร2ร้อยมาลัยสูตรนี้ครับ มาให้ท่านได้รับชมกันก่อนครับสำหรับ2สูตรนี้แล้วก็ จับเลขตัวเดียว2สูตรนี้ครับ เพื่อไปหาเลข3ตัวตรงโต๊ดครับ ก็เท่ากับว่าเป็น3สูตร จะเอา3สูตรนี้ครับมาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อน ส่วนสูตร1สูตร2ผมก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เราก็ไม่ต้องมาบอกสูตรอะไรกันอีก เพราะว่าผมก็ได้บอกท่านไปหมดแล้วสำหรับสูตร เรามาหาตัวเด่นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ สำหรับสูตร1ลาวพัฒนาร้อยมาลัยงวดนี้ ผมก็คำนวณไว้แล้วครับก็ ร้อยมาลัยกันลงมาตัวสุดท้ายได้เลข8บวกเพิ่มไปแต้มหนึ่งก็เป็น9งวดนี้ได้8กับ9ครับสำหรับสูตร1แล้วก็ สูตร2ลาวพัฒนาเหมือนกัน ร้อยมาลัยเหมือนกัน ก็ ตัวสุดท้ายได้เลข2กับ3ครับ ก็บวกเพิ่มมาก็เป็น3และสูตรนี้ก็ชุด2ตัวเขาจะเป็นแบบนี้ สำหรับลาวพัฒนา2นี่ครับงวดที่ผ่านมาผมจับให้62ก็เลขเข้าไปที่26เด่น2กับ6ก็เข้าทั้ง2 6เลยครับทั้ง2ทั้ง6งวดที่ผ่านมา ก็เลขก็ออกไปที่ ลืมเขียนเลยครับนี่16 26สำหรับสูตรนี้ ตัวสุดท้ายได้เลข2ครับ งวดที่ผ่านมา แล้วมาดูงวดใหม่ครับ งวดใหม่สูตร2งวดใหม่ก็ลงท้ายด้วยเลข2เหมือนเดิมครับ เท่ากับว่า สูตรนี้ เนี่ยครับตัวเลขคนละอย่างครับแต่ว่าคำนวณตัวสุดท้ายได้เลข2ก็ได้2กับ3เหมือนเดิม หรือว่างวดนี้เลข2ยังคงอยู่ เพราะว่าลาวพัฒนานี่ วันศุกร์มักจะมีเลข2ครับ ศุกร์นี้ไม่มีนี่ครับ ศุกร์นี้มี2439ศุกร์ถัดมา5215มี2อีก แล้วก็วันศุกร์นี้มีเลขเบิ้ลก็คือ1177อย่าลืมเลขเบิ้ลครับวันศุกร์นี่ เลขเบิ้ลกับเลขแบบนี้มักจะมาครับ5215เนี่ยทั้ง5ล่าง5บน อันนี้2439เข้ามา2วันศุกร์ตัวนี้มี6705วันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นที่ออก7289นี่ก็มี72ครับ2วันศุกร์นี่ มักจะออกเลขเบิ้ลเหมือนกันครับ เนี่ยครับมี4กับ2เนี่ย2มาบ่อย4กับ2นี่มาบ่อยสำหรับวันศุกร์ วันศุกร์นี่เลขมักจะเบิ้ลครับ ไม่เบิ้ลก็มาเลข2เพราะว่าเลข2นี่มาบ่อยที่สุด ฉะนั้นผมก็เลย ให้เด่น2กับ8จับคู่ชุดให้เด่นเลยครับ8กับ2แล้วก็3ตัวเลยมี8 4 8 2ส่วนตัวเด่นเนี่ยผมก็จะให้8 2เนี่ยครับ8 2แล้วก็8 4แล้วก็กัน1 2ไว้อีกตัวหนึ่ง หรือเขาจะออกเลขตัวเก่าครับออกตัวกลับ เพราะงวดที่แล้วผมให้62ออก26งวดนี้ผมก็ให้62อีก เขามักจะมาเลขซ้ำๆครับสำหรับลาวพัฒนา ประจำวันศุกร์เนี่ย ก็เลขเบิ้ลก็จะมี22เนี่ยครับ เพราะว่าเด่นที่2กับ3ส่วนชุดหนึ่งที่ผมจับชุด2ตัวไว้ ลาวพัฒนาสูตรหนึ่ง นี่ครับงวดที่ผ่านมาผมจับไว้4ชุดแบบนี้ ก็ฝั่งนี้เป็นล่างก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับฝั่งนี้ไม่เข้า จะให้ท่านดูสูตรหนึ่ง สูตรนี้ นี่ครับ เด่นไปที่8ก็4ชุดเหมือนกันครับก็จะมี8 7 8 4 8 3 8 8เด่นที่8กับ9อันนี้ครับเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมา ก็เนี่ยครับ ให้6 5 6 2 6 1 6 6เลขออก1 6 2 6งวดนี้ ให้8 7 8 4 8 3แล้วก็8 8ครับ สำหรับสูตร 1 สูตรนี้ เราก็จะเอาเลขสูตร 1 กับสูตร 2 นะครับ ไปจับ ลาวพัฒนา 3 ตัวตรงโต๊ะครับ ก็สูตร 1 ก็ได้ 8 ส่วนสูตร 2 ก็ได้เลข 2 ครับ สูตรนี้ ฉะนั้น ลาวพัฒนา 3 ตัวตรงโต๊ด ผมก็เลยจับไว้ให้ที่ 8 กับ 2 นี่ครับ แล้วก็ตีเส้นมาแบบนี้ ก็นับเดินหน้าไป 6 ตัวเลขเหมือนกันครับ 8 9 0 1 2 3 แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 ไม่งั้นมันจะคำนวณยาวครับ ถ้าเราไม่ ย่อตัวเลข ให้มันกระชับขึ้นมาอีกหน่อยนึง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ทีนี้เราก็จะมาจับชุดแรกก่อนครับ ก็จะได้802นี่ครับ ชุดถัดมาก็จะได้357นี่ครับสูตร 1ก็จะได้802นี่ครับสูตร 1 จะได้802และสูตร 2 ก็จะเริ่มจาก913ตรงนี้ครับ แล้วก็246นี่ครับ สูตร 1 ได้8กับ9ตัวสุดท้ายก็คือเลข8ก็ เดินหน้าด้วยเลข8ส่วนสูตร 2 สูตร 2 ก็ได้เลขเดิมครับก็คือเลข2นี่ครับ ก็เดินหน้าด้วยเลข2ครับ2 3 4 5 6 7ฉะนั้นสูตร 2 ก็จะได้913แล้วก็246หรือเลขมันจะออก62ครับ เพราะงวดที่แล้วให้62ไม่ออกออก26แต่ที่แน่ๆเนี่ย ต้องมีเลข2ผมว่าเลข2ต้องมาอีกครับ2กับ8ต้องมาอยู่2ตัวนะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งอาจจะคู่กันก็ได้ เพราะตรงนี้มี8 2ตรงนี้มี2เรามาหาตัวชนครับ ข้างบนมีอะไรครับ802ข้างบนตรงนี้ไม่มี ข้างล่างมีไหม802ตรงนี้มีเลข2ครับ ชนที่เลข2แล้วก็3 5 7มี3ครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยชน6กับ7งวดนี้ชน2กับ3ครับ ชน8กับ9 9ก็ออกไปที่หลักหน่วยบนเนี่ยครับ อันนี้ชน6กับ7 6ก็ไปออกหลักหน่วยหมดเลยครับทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ชน3กับ2สำหรับลาวพัฒนาตรงโต๊ะสูตรนี้ ชน2ตัวครับ3กับ2เพราะ9 1 4 6ตรงนี้ไม่มี2กับ3ก็ต้องมีคู่ชุดของเขานั่นแหละครับอยู่ในกลุ่มนี้ สำหรับลาวพัฒนาตรงโต๊ะสูตรนี้ ผมว่าสูตรนี้ถือว่าสูตร ที่ตัวเลขเดินดีที่สุดเลยครับ สำหรับลาวพัฒนา3ตัวตรงโต๊ะสูตรนี้ 28/3/68 ก็สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผมก็จะเตือนท่านไว้ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับ ก็ เล่นอย่างมีสติครับ ก็เนี่ยครับเด่นที่ชนกันก็จะมี3กับ2งวดที่ผ่านมานั่น2 6ก็ตรงนี้ก็มี1 6 2 6นี่ครับสูตร2สูตรนี้ สูตร2สูตรนี้จับวินนี่ ยังไงก็ไม่ขาดทุนครับถ้าเลขเข้ามาแบบนี้ เนี่ยครับได้ทั้ง1 6 2 6งวดนี้ก็3ตัวบนเลย อันนี้ก็3ตัวบนเหมือนกัน ถ้าจับรวมกันนี่ครับ แต่งวดนี้ เลข2นี่มาทั้งบนทั้งล่างครับ2ตัว พอดีว่าเลขออกเป็นเลขหามแบบนี้ ก็แคปหน้าจอไว้ดูครับสำหรับสูตรนี้ใครที่ชอบสูตรนี้ตามสูตรนี้ครับ ถ้ามี2กับ3ก็จะมีอยู่ประมาณ เนี่ยครับ1 2 9 2 4 2 6 2ถ้า3มาก็จะมี6 3 1 3 4 3 9 3ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู2สูตรครับมัดรวม2สูตร เพราะงวดที่ผ่านมานั่นก็ จับคู่ให้ได้แบบนี้ครับ6 7กับ2 3งวดนี้ก็ ขอเปลี่ยนกระดาษใหม่ครับเพราะว่า เขียนไม่พอ ส่วนสูตรหนึ่ง เราได้8 9ครับสำหรับสูตรหนึ่ง ก็จะได้8 9ส่วนสูตร2สูตร2จะได้2 3ฉะนั้น เราก็จะจับคู่ก็จะได้ประมาณนี้ครับแต่งวดที่ผ่านมานั้น เลขเขาออกไปที่26ออกตัวกลับครับ ก็ ซื้อบนกันล่างครับก็อย่าลืมกลับตัวเลขด้วยครับ เพราะบางครั้งเรามั่นใจอะไรไปมันก็จะออกอีกอย่างหนึ่งนะ จับคู่ให้ก็จะมี82 83 92แล้วก็93 8กับ9เนี่ยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ สำหรับงวดนี้ ผมจะให้ท่านดูลาวพัฒนาตรงโต๊ดก่อน ตรงนี้มีอะไรครับ92 93เห็นไหมครับตรงนี้ก็มี92 93แต่ฝั่งนี้ไม่มี8ฝั่งนี้มี8ก็จะมี82 83สำหรับ สูตรตรงโต๊ดสูตรนี้ นี่ครับ สูตรจับมัดรวมแบบนี้ครับ เอา3สูตรสรุปให้จะได้อยู่ประมาณเนี่ยครับ 28/3/68 เดี๋ยวรอลุ้นนะครับวันศุกร์นี้ จะเข้าหรือจะหลุด ก็ภาวนาขอให้เข้าต่อครับ ก็นำ3สูตรนี้ครับมารวมกันแล้วก็ได้ประมาณนี้ ส่วนชุด3ตัวตรงโต๊ดก็คือแบบนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ท่านอีกรอบหนึ่งครับในวัน ลาวพัฒนาออกคือวันศุกร์ จะสรุปให้ทุกสูตรครับ แต่ว่าเอาสูตร3สูตรนี้ครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อนก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ